เบิ่งทางไปหน้าพี่น้อง เรื่องสองฝั่งทางครับผมมีบ้านคนทางไปหน้าได้เลยครับอยู่จังหวัดเลยเนาะครับอำเภอวังสะพุงเนาะครับผมพี่น้อง บรรยากาศข้างทาง ที่เข้าไปในตัวเมืองเนาะครับ ต่อไปนี้มันก็จะไปอันซอดทางหลวง เส้นอัน อุดรเชียงใหม่เนาะครับ อันนี้ก็ออกจากบ้านมาเนาะครับขึ้นไปหน้าไปให้เนาะครับเส้นนี้ เดี๋ยวจะท้ายเบิ้งเส้นทางหลวงให้เบิ้งเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับอันนี้ก็ออกทางหลวง อุดร อุดรเชียงใหม่นะครับก็คือเส้นนี้ก็ไปหนองบัวเลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้เขามาทางลัดเนาะครับเขามาทางไปให้เฮาเนาะครับ ที่เขาออกมานี่ เห็นเขาเจ้าท้ายอวดกันนะครับ ก็เลยอยากท้ายน้ำ รถหลายใช่ปะ เออมื่อนี้ก็รถกับสิหลายนะครับในเมืองเพราะว่ามันเป็นนั่นตลาดลอตเตอรี่เนาะครับผม เมืองครับความเจริญของถนนของ จังหวัดน้อยๆจังหวัดหนึ่งของทางภาคอีสานเนาะครับ เรื่องเสาไฟฟ้ารถพี่น้องเอ้ยงามฟังงามแน่เลือกเด้ นี่นะครับถนนชนบท อันนี้ก็ถนนทางหลวงสิไป เชียงใหม่เชียงรายพุ่นเนาะครับ อีกเส้นหนึ่งสี่แยกใหญ่ก็สิเป็นนั่น ขอนแก่นเชียงใหม่นะครับลูกกรุงเทพนะครับเป็นทางหลังทางไอ้ ในเมืองนะครับ เมืองภูเขาพี่น้อง
ไปบ่ได้เนาะเขาปวดแขน
ครับ อันนี้ก็จะเข้าตัวเมืองแล้วเนาะครับ เป็นถนน ซีเลนเนาะครับผม นี่ก็เป็นศูนย์นะครับศูนย์สงเคราะห์นะครับผม รถกำลังหลายพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ค่อยท้าย นี่ก็เข้าตัวเมืองแล้วเนาะครับ แต่ว่ากับว่าได้เข้าตัวเมืองแท้ปานใด พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างถนนแล้วก็บรรยากาศภูเขาเนาะครับภูเรือเนาะครับผม อันนี้อยู่จังหวัดเลยเนาะครับ มันสิไปวังสะพุงเนาะครับผมเนี่ยใกล้สิฮอดแล้ว ฝากถึงบักบอยคำเนียนน้ำเด้อพี่น้อง ฝากแชร์ไปให้ฮอดมันนะ นี่ถนนต่างจังหวัดของกันจังหวัดเลยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับที่เอ่ยชื่อ ครับบ่แม่นดอกเตี้ยจังหวัดเจ้าของเนาะ แม่นบ่ล่ะ อ่ะ ต้องสิมากดเงินก่อนนะพี่น้องเขาปอตอทนะครับ นี่นะครับผมมาเข้าปอตอทมากดเงินก่อนเนาะพี่น้องตู้เงินกับจ้องปุ่นเนาะครับ อันนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่อยู่นะครับผม นั่นนี่บริบริเวณรอบๆครับ เราสิเข้าไปในเมืองเนาะครับในตัววังสะพุงเนาะครับสิเบิ่งทุเรียนถือนะครับ เบิ่งในข่าวในโทรศัพท์ นี่เข้ามาในเมืองเนาะพี่น้อง สวัสดีครับผม ตัวเมืองครับ อันนี้สถานีตำรวจวังสะพุง ที่ว่าการอำเภอเนาะพี่น้อง กำหีเมียอยู่บ่คือ บ่ฟ้าวไป <laughs> นี่นะครับผมวันนี้ก็ วันนี้ก็ที่ว่าการอำเภอนะครับ สถานีตำรวจนะครับ นี่อยู่ในตัวเมืองวังสะพุงนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่เติบหนึงอยู่ครับ อำเภอวังสะพุงก็ได้ รถหลายแห่งพี่น้อง พ่อที่ชวน ประเทศบักบอยได้พ่อพี่น้อง อันนี้เพราะในเครื่องทางเลยนี่ครับผม เพราะว่าเขาจะข้ามไปตัดผมก็ไปเบิ่งทุเรียนนั่นที่เขาจะมาจัดบูธเนาะครับ โลละ สี่สิบเก้าบาท ทุเรียนด้วยครับนี่ โอ้รถหลายแห้งพี่น้องเลย เอาแล้วเราอันฮอดอันหมอเขาจัดบูธเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ